เอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TNDX Channel นะครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยยับๆของอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ซีซั่นที่ 3 พาร์ทที่ 1 EP ที่ 2 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 เนี่ยก็สามารถกดปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูเองก็ปิดคลิปนี้ทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังผมสปอยเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับผม ในตอนนี้เออร์วินก็กำลังจะถูกประหารชีวิตแถมหน่วยสำรวจก็กำลังจะโดนยุบด้วย เออร์วินก็เลยพูดถึงข้อเสียของการไม่มีหน่วยสำรวจขึ้นมาว่า ถ้าสมมติว่าตอนนี้กำแพงโลเซ่โดนไททันบุกขึ้นมา ประชาชนจากกำแพงโลเซ่ก็ต้องอพยพเข้ามาในกำแพงชีน่าด้วยทรัพยากรที่มีไม่มากพอสำหรับทุกคนก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แย่งชิงอาหารและปะทุขึ้นกลายเป็นสงครามกลางเมือง และทางเดียวที่จะทำให้มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ก็คือต้องทำการอุดรูที่กำแพงมาเรีย เออร์วินเนี่ยก็จะสื่อประมาณว่าถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยสำรวจก็จะไม่มีใครสามารถไปซ่อมกำแพงมาเรียได้ และในอนาคตก็อาจจะเกิดสงครามกลางเมืองแบบที่เออร์วินบอก แต่พวกขุนนางก็บอกว่านั่นมันเรื่องของอนาคตไม่ใช่ตอนนี้สักหน่อย และก็บอกว่าเออร์วินทำผิดกฎหมายขั้นร้ายแรง เพราะว่าเออร์วินนั้นได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าความยั่งยืนของมวลมนุษย์ เออร์วิน นายน่ะปฏิเสธการมอบตัวเอเลนเยเกอร์ที่เป็นภัยต่อมนุษยชาติมาหลายครั้งแล้ว นายผิดกฎข้อนี้อย่างมหันต์และพวกขุนนางก็ยังใส่ร้ายเออร์วินอีกว่าเป็นคนฆ่าปิดปากดีโมลีฟที่รู้แผนการร้ายของหน่วยสำรวจ สรุปก็คือพวกมันเนี่ยจะประหารให้ได้นั่นแหละครับ แล้วก็สั่งให้ทหารนำตัวเออร์วินออกไปรับโทษประหารชีวิตซะ ซึ่งนายเนี่ยก็งงเลยครับไหนเออร์วินบอกว่ามันมีแผนไงวะทำไมถึงยังนิ่งอยู่แบบนี้เนี่ย และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ทหารหน่วยรักษาการคนหนึ่งรีบเข้ามารายงานว่า ในตอนนี้กำแพงโลเซ่ถูกไททันบุกเข้ามาได้แล้วครับ แถมยังมีไททันเกราะและไททันมหึมาบุกเข้ามาด้วย ชิบหายแล้วครับ สิ่งที่เออร์วินเพิ่งจะพูดเมื่อกี้มันบังเอิญเกิดขึ้นมาจริงๆจนได้ ตอนนี้ประชาชนจำนวนมากกำลังอพยพเข้ามาในกำแพงชีนาผบ.พิกซิตก็ได้สั่งการให้หน่วยรักษาการคุ้มกันประชาชนและเปิดทางให้ผู้อพยพเข้ามาหลบภัยในกำแพงชีนาโดยด่วน แต่พวกขุนนางที่รักตัวกลัวตายก็ได้สั่งให้ปิดประตูของกำแพงชีนาซะ และห้ามใครหน้าไหนอพยพเข้ามาในนี้แม้แต่คนเดียว พวกขุนนางเนี่ยมันกลัวว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองแบบที่เออร์วินบอกครับ และมันก็กลัวจะเสียอำนาจในการควบคุมประชาชนไป แต่นายก็ได้ขัดคำสั่งของพวกขุนนางไม่ยอมสั่งหน่วยสารวัตรทหารไปปิดประตู นั่นก็เพราะว่าครอบครัวของนายเป็นคนของกำแพงโลเซ่ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมให้อพยพเข้ามาในกำแพงชีน่าครอบครัวของนายก็ต้องตายกันหมด พวกขุนนางเนี่ยแม่งก็โมโหเลยครับ แกบังอาจมาขัดคำสั่งเบื้องสูงอย่างนั้นเหรอ ทันใดนั้นเองครับผู้บัญชาการสูงสุดจอมพลดาริสซักเครก็ได้บุกเข้ามาในวังพร้อมกับทหารจำนวนหนึ่ง และก็ได้เฉลยเรื่องราวทั้งหมดให้พวกขุนนางได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเรื่องที่กำแพงโลเซ่โดนไททันโจมตีเนี่ยเป็นเรื่องโกหกครับทั้งหมดเป็นแผนการของผบ.พิกซิตและเออร์วินและที่โกหกว่าไททันบุกกำแพงโลเซ่เนี่ยก็เพื่อทดสอบว่าพวกขุนนางมันจะเลือกปกป้องประชาชนหรือปกป้องตัวเอง สุดท้ายพวกขุนนางมันก็ทำผิดกฎหมายเองจนได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าความยั่งยืนของมวลมนุษย์ผบ.พิกซิตก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกขุนนางเลือกที่จะปกป้องประชาชนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะส่งเออร์วินไปประหารชีวิตเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกขุนนางมันก็ดันเห็นแก่ตัว จอมพลดาริสจึงประกาศรัฐประหารยึดอำนาจราชาตัวปลอมและควบคุมกองสารวัตรภายในทั้งหมดทุกคน และแล้วการรัฐประหารก็สำเร็จไปได้ด้วยดี พวกขุนนางและราชาตัวปลอมก็ถูกจับเข้าซังเตกันหมดเลยครับผม แต่ถึงเออร์วินจะเอาชนะพวกราชสำนักมาได้ เขาเนี่ยก็ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าหลังจากนี้มนุษยชาติกำลังก้าวสู่หนทางใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม ตัดกลับมาที่พวกของรีวายกันบ้างครับ ทหาร2คนที่กำลังตรงไปหาพวกรีวายเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือฮันจิกับโมบริดทั้งสองคนเนี่ยได้นำข่าวเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเล่าให้พวกรีวายฟัง ว่าในตอนนี้เออร์วินสามารถโค่นล้มรัฐบาลได้สำเร็จแล้ว แถมเรื่องที่หน่วยสำรวจโดนใส่ร้ายว่าฆ่าดีโมลีฟก็พ้นผิดแล้วครับ นั่นก็เพราะว่าเฟเกลที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยได้ไปเล่าความจริงให้นักข่าวฟัง และสุดท้ายพวกนักข่าวก็ยอมลงข่าวที่เป็นความจริงสักที สรุปก็คือตอนนี้หน่วยสำรวจเนี่ยก็พ้นผิดทุกข้อกล่าวหาแล้วนั่นเอง จากนั้นรีไวก็มาขอโทษฮันจิเรื่องที่เขาพาลูกน้องของเธอไปตายถึง3คนครับ ซึ่งฮันจิเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของรีไวครับ ตอนนี้ก็ถือว่าจบเรื่องของฝั่งเออร์วินไปแล้ว และเป้าหมายต่อไปก็คือการไปช่วยเหลือเอเลนกับฮิสทอเรีย และในตอนนี้ฮันจิก็มีเบาะแสที่อยู่ของทั้งสองคนแล้วครับ โดยเบาะแสที่ฮันจิไปสืบได้มา มันก็คือเรื่องราวโศกนาฏกรรมเมื่อ 5 ปีก่อนหน้านี้ ที่ครอบครัวของลอตเลสถูกฆาตกรรมยกครัว แล้วมันก็เป็นวันเดียวกันกับที่กำแพงมาเรียแตกนั่นแหละครับ โดยในวันนั้นลอตเลสและลูกๆทั้ง 5 คนกับเมียของเขาได้ไปสวดภาวนาที่โบสถ์เป็นประจำ แต่ทว่าในคืนนั้นก็ได้มีกลุ่มโจรเข้ามาจุดไฟเผาโบสถ์แล้วก็สังหารครอบครัวของลอตเลสจนหมดเลยครับ เหลือเพียงแค่เขาคนเดียวที่รอดมาได้ และหลังจากนั้นไม่กี่วันลอตเลสก็ได้เดินทางไปหาฮิสทอเรียและแม่ของเธอก็โดนเคนนี่ฆ่านั่นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่ฮันจิสงสัยมากที่สุดก็คือโบสถ์ที่ทำมาจากหินที่แข็งแกร่งมากๆขนาดนั้นเนี่ยทำไมแค่โจรจุดไฟเผาโบสถ์ถึงได้มีสภาพเละเทะขนาดนั้นราวกับว่ามันถูกแรงมหาศาลกระแทก และที่สำคัญครับหลังจากนั้นไม่นานลอตเลสก็รีบทุ่มเงินสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ นั่นก็แปลว่าที่โบสถ์แห่งนั้นต้องมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่นอนฮันจิจึงรีบตัดสินใจครับแล้วก็รีบเดินทางไปสืบเบาะแสที่โบสถ์โดยด่วนเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดช้ามากไปกว่านี้เนี่ยเอเลนโดนจับแดกแน่นอนครับตัดภาพมาทางเอเลนกันบ้างครับ ในตอนนี้เอเลนก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวของเขานั้นถูกล่ามโซ่ล็อกแขนล็อกขาเอาไว้ แถมยังอุดปากเอเลนเอาไว้ด้วยนะครับกันแปลงร่าง และสถานที่ที่เอเลนอยู่เนี่ยมันก็เป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยผลึกคริสตัล ซึ่งเอเลนเนี่ยก็ไม่เคยมาที่นี่หรอกครับ แต่ว่าเขาก็ดันรู้สึกคุ้นๆเหมือนว่าตัวเองเคยมาแล้ว จากนั้นฮิสทอเรียและลอตเลสก็ได้เดินเข้ามาหาเอเลน และลอตก็ได้บอกว่าไม่ต้องแปลกใจหรอกเอเลนที่นายจะรู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่แล้ว เดี๋ยวเมื่อฉันสัมผัสตัวนายนายก็จะจำได้เองแหละบาปกรรมที่พ่อของนายได้ก่อเอาไว้ เมื่อลอตเลสและฮิสทอเรียได้สัมผัสตัวเอเลนเนี่ยภาพความทรงจำในอดีตมันก็ได้หวนกลับคืนมา ซึ่งความทรงจำที่เอเลนเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความทรงจำของตัวเขาเองครับ แต่ว่ามันเป็นความทรงจำของกรีชาเยเกอร์พ่อของเอเลนต่างหาก แต่ก็ไม่ใช่แค่เอเลนนะครับที่ได้เห็นภาพในอดีตฮิสทอเรียเองก็ได้เห็นความทรงจำที่ถูกลบออกไปเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะย้อนอดีตของฮิสทอเรียให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ แท้จริงแล้วฮิสทอเรียในตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเดียวดายในฟาร์มครับ แต่ว่าเธอเนี่ยมีพี่สาวคนสวยคนหนึ่งมาคอยดูแลเธอครับ นั่นก็คือฟรีดาซึ่งฟรีดาเนี่ยก็คือพี่สาวต่างแม่ของฮิสทอเรียนั่นเองครับ ก็คือฟรีดาเนี่ยเป็นลูกเมียหลวงนะครับ ส่วนฮิสทอเรียเป็นลูกเมียน้อย แต่ถึงจะคนละแม่เนี่ยฟรีดาก็รักฮิสทอเรียมากเลยนะครับ เธอก็มักจะเดินทางมาหาฮิสทอเรียที่ฟาร์มเพื่ออยู่เป็นเพื่อนคอยเล่นกับน้องแล้วก็คอยสอนหนังสือฮิสทอเรียครับ แต่ในทุกวันก่อนที่เธอจะกลับบ้านเนี่ยฟรีดาก็จะลบความทรงจำของฮิสทอเรียเกี่ยวกับเรื่องของเธอออกไปครับ
あれ、女の人誰？
มันก็เลยทำให้เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอมีพี่สาวต่างแม่ที่รักเธอมากครับ และในตอนนี้เนี่ยฮิสทอเรียก็จำเรื่องของฟรีด้าได้แล้วนะครับ ก็เลยถามกับพ่อว่าถ้างั้นในตอนนี้พี่ฟรีด้าหายไปไหนล่ะพ่อ ลอตเลสก็ได้ทำหน้าขึม แล้วก็เล่าให้เอเลนกับฮิสทอเรียฟังว่า ในคืนที่ไททันบุกกำแพงมาเรีย อยู่ดีๆกีชาเยเกอร์พ่อของเอเลนก็มาจากไหนไม่รู้ครับทำท่าทางเหมือนจะขอร้องอะไรบางอย่าง และเรื่องราวก็ได้เฉลยว่าพ่อของเอเลนเนี่ยมีพลังไททันเหมือนกันครับ จากนั้นกีชาเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นไททัน และเป้าหมายของกีชาก็คือการแย่งชิงพลังไททันบรรพบุรุษที่อยู่ในตัวของฟรีด้าซึ่งฟรีด้าที่มีพลังไททันที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นไททันแล้วก็เข้าต่อสู้กับพ่อของเอเลน แต่ทว่าฟรีด้าเนี่ยก็ยังอ่อนประสบการณ์ในการใช้พลังไททันครับ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเอาชนะกรีชาได้ และสุดท้ายฟรีด้าก็ถูกพ่อของเอเลนกินเข้าไปเพื่อแย่งชิงพลังไททันบรรพบุรุษ และไม่เพียงเท่านั้นครับพ่อของเอเลนก็ได้ฆ่าครอบครัวของลอตเลสตายกันจนหมดเลยครับ เหลือเพียงแค่ลอตคนเดียวเท่านั้นที่สามารถรอดมาได้ส่วนความทรงจำของเอเลนที่ได้เห็นเนี่ยก็คือหลังจากนั้นครับพ่อของเอเลนเนี่ยก็แย่งชิงพลังไททันมาได้แล้ว แล้วก็เอาสารอะไรบางอย่างมาฉีดให้กับเอเลนจนเอเลนเนี่ยกลายร่างเป็นไททันและเรื่องราวมันก็ได้เฉลยอีกว่าแท้จริงแล้วเอเลนเนี่ยแหละครับที่เป็นคนแดกพ่อตัวเองเข้าไป จึงทำให้เอเลนได้รับพลังไททันของพ่อแล้วก็พลังไททันบรรพบุรุษที่พ่อไปแย่งชิงมาจากฟรีด้าหรือก็คือกรีชาเนี่ยเขาตั้งใจจะส่งมอบพลังไททันให้กับเอเลนอยู่แล้วนั่นแหละครับแต่ว่าเพื่ออะไรนั้นเราจะยังไม่รู้ในตอนนี้พอฮิสทอเรียได้รู้ความจริงว่าพ่อของเอเลนเนี่ยฆ่าพี่สาวที่เธอรักมากๆครับก็เริ่มรู้สึกโกรธแค้นพ่อของเอเลนอยู่หน่อยๆแล้วนะจากนั้นเคนนี่ก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวกับลอตเลสว่าในตอนนี้พวกหน่วยสำรวจกำลังจะเข้ามาช่วยเอเลนแล้วแถมราชาตัวปลอมก็ถูกเออร์วินโค่นล้มได้แล้วจะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วนะลอตก็แบบว่าโอเคโอเคกูรีบอยู่เนี่ยก็เลยสั่งให้เคนนี่เอาลูกน้องไปคุ้มกันทางเข้าเอาไว้ ตัดภาพมาทางเออร์วินกันบ้างครับ หลังจากที่พวกขุนนางมันโดนจอมพลดาริสเค้นข้อมูลอย่างหนัก พวกมันก็ยอมบอกความลับจนได้ ว่าถ้าเกิดตระกูลเลสสามารถแย่งชิงพลังไททันไปจากเอเลนได้สำเร็จ คนของตระกูลเลสก็จะสามารถใช้พลังในการลบความทรงจำประชาชนได้ทุกคนเลยครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามทฤษฎีของพ่อเออร์วินเลยนะ ถ้าเกิดว่าตระกูลเลสได้พลังนั้นไป นั่นก็จะทำให้การปฏิวัติครั้งนี้มันเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เออร์วินจึงรอช้าไม่ได้แล้วครับ รีบรวมกำลังพลเพื่อไปชิงตัวเอเลนกลับมา ทางด้านรีไวที่กำลังเดินทางก็ได้พูดคุยถึงพลังของตระกูลแอคเคอร์แมน ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าตระกูลแอคเคอร์แมนเนี่ยสามารถปลุกพลังเหนือมนุษย์ขึ้นมาใช้ได้ครับ อย่างเช่นมิกาสะตอนเด็กๆ ที่เธอต้องการจะช่วยชีวิตเอเลนในตอนนั้น อยู่ดีๆเธอก็ปลุกพลังบางอย่างขึ้นมาได้และกลายเป็นน้องมิกาสะสุดแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งรีไวที่เป็นคนของตระกูลแอคเคอร์แมนเหมือนกันเนี่ยก็บอกว่าเขาและเคนนี่เองก็เคยมีความรู้สึกเหมือนพลังมันถูกปลุกขึ้นมาเหมือนกับมิกาสะเลยครับ และภาพก็ได้ตัดไปที่เคนนี่ที่กำลังนึกย้อนไปในอดีต เคนนี่ในตอนหนุ่มๆก็ได้ถามกับคุณปู่ที่กำลังใกล้ตายว่าทำไมตระกูลแอคเคอร์แมนที่เคยเป็นถึงนักรบเคียงข้างองค์ราชาถึงได้ถูกพวกราชสำนักตามเล่นงานจนแทบจะสิ้นตระกูลแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมราชาถึงได้โกรธแค้นตระกูลเราถึงขนาดนี้ละปู่ ปู่เนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าที่จริงแล้วราชาไม่ได้โกรธแค้นตระกูลแอคเคอร์แมนหรอก แต่ว่าราชากลัวตระกูลแอคเคอร์แมนต่างหาก เพราะว่าราชาไม่สามารถควบคุมตระกูลแอคเคอร์แมนได้ ก็สรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะครับ ราชาในอดีตเนี่ยได้ใช้พลังของไททันบรรพบุรุษลบความทรงจำของมนุษย์ที่เข้ามาอยู่ในกำแพงทุกคน เพื่อลดความขัดแย้งแล้วก็ทำให้ราชาเนี่ยควบคุมได้ง่าย แต่ก็มีอยู่ 2 ตระกูลครับที่ราชาไม่สามารถลบความทรงจำได้ นั่นก็คือตระกูลฝั่งซีกโลกตะวันออก และก็ตระกูลแอคเคอร์แมน และบรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลเนี่ยก็เลือกที่จะหันหลังให้กับราชา เพราะว่าไม่ชอบวิธีการลบความทรงจำของราชาครับ ก็เลยทำให้ผู้นำตระกูลแอคเคอร์แมนในอดีตเนี่ยถูกราชาประหารชีวิตกันหมด นั่นก็เลยทำให้คนของตระกูลแอคเคอร์แมนเหลืออยู่ไม่มาก และก่อนที่เคนนี่จะไปก็ได้เล่าให้ปู่ฟังว่าเขาตามหาน้องสาวแท้ๆของเขาเจอแล้ว ซึ่งเธอคนนั้นมีชื่อว่าคูเชลทำงานเป็นสาวขายบริการอยู่ในซ่องใต้ดิน จนเธอท้องกับลูกค้าคนหนึ่ง เคนนี่ก็แนะนำให้เธอเอาเด็กออก เพราะว่าไม่อยากให้เด็กคนนั้นเกิดมาในโลกที่สกปรกโสมม แต่คูเชลก็ยืนกรานว่าเธอจะเก็บเด็กคนนั้นเอาไว้ และภาพก็ตัดมาที่พวกของรีวาย ในตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่โบสถ์แล้วครับ แล้วก็หาประตูทางลับเจอแล้ว ก่อนที่จะบุกเข้าไปรีวายก็ได้บอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะต้องมือเปื้อนเลือด และก็ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะเตรียมใจมาเป็นอย่างดีแล้วนะ แต่แน่นอนว่าลูกน้องของเคนนี่ก็มารอต้อนรับอยู่ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วเช่นกัน และก็ได้เวลาบุกสักทีครับ โดยแผนการที่พวกรีวายใช้เนี่ยก็คือการกลิ้งถังน้ำมันแล้วก็ดินปืนลงไปด้านล่าง จากนั้นก็ให้ซาชายิงธนูไฟใส่ถังเพื่อให้มันระเบิดครับ พอถังระเบิดเนี่ยควันจากการเผาไหม้น้ำมันมันก็จะฟุ้งกระจายเต็มไปหมด แถมยังยิงกระสุนควันเพิ่มเข้าไปด้วยครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ลูกน้องของเคนนี่มันยิงปืนจากระยะไกลลำบาก เพราะว่าพวกมันมองไม่เห็นครับ และยังทำให้พวกรีวายที่ใช้อาวุธระยะประชิดเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวพวกมันได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ศัตรูที่รีวายนับได้ก็มีทั้งหมด 35 คนครับ เป้าหมายก็คือการจัดการพวกมันทั้งหมด และอามินก็ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าชุดเคลื่อนย้าย3มิติเวอร์ชันใหม่ของพวกเคนนี่มันมีจุดอ่อนครับ นั่นก็คือปากกระบอกปืนแล้วก็วิถีตะขอของมันต้องยิงออกไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าระหว่างที่พวกมันเคลื่อนที่เนี่ยจะไม่สามารถหันหลังกลับมายิงได้ ในจังหวะนั้นเองแจนก็ได้ first blood ลูกน้องของเคนนี่ไป1ศพ ส่วนคอนนี่ก็ไม่แพ้กันครับ จัดการศัตรูไปได้อีกหนึ่ง โดยซาชากับอามินเนี่ยจะคอยช่วยสนับสนุนอยู่ที่แนวหลัง ซึ่งซาชาเนี่ยก็ยิงธนูอย่างคมเลยครับ แต่นอกจากศัตรูจะมีจุดบอดที่ด้านหลังแล้ว จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดก็คือปืนของพวกมันเนี่ยจะยิงกระสุนได้แค่เพียงทีละ2นัดเท่านั้น แล้วก็ใช้เวลาในการ reload ค่อนข้างนาน จังหวะที่พวกมันเติมกระสุนเนี่ยก็สามารถจัดการได้ไม่ยาก ทางด้านมิคาสะกับรีวายเนี่ยก็บอกเลยว่าเก็บเรียบครับด้านหน้ากันเข้ามากี่คนก็สามารถจัดการได้หมด จนแม่สาวผมทองลูกน้องเคนนี่เนี่ยก็เกือบจะโดนรีวายจัดการได้แล้วครับ แต่ว่าเคนนี่ตาแก่สุดโหดเนี่ยมันก็ได้มาขวางรีวายเอาไว้ได้ทัน
仕方ねえ、遊んでやるよ。
รีวายกับเคนนี่เนี่ยก็สู้กันแบบว่าโคตรจะสูสีครับ แต่ว่าเคนนี่ก็เหมือนจะได้เปรียบรีวายมากกว่าด้านประสบการณ์นะ ก็มีจังหวะที่ดูเหมือนว่ารีวายจะเสียเปรียบนิดนึงครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรีวายตัวตึงก็ได้โชว์โหดฟันเคนนี่ติด critical ไป1ดอกจนเคนนี่เนี่ยต้องยอมถอยไปเลยครับ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบแล้วเนี่ยฮันจิก็ดันพลาดท่าถูกแม่สาวผมทองยิงตะขอใส่ และฉุดกระชากลากฮันจิไปกระแทกกับกำแพงจนฮันจิเนี่ยร่วงลงไปนอนกองอยู่กับพื้น ใครเห็นก็ว่าฮันจิเนี่ยลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วครับ พวกเคนนี่เนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะนี้ถอยกลับไปตั้งหลัก ส่วนพวกรีไวก็ตามไปไม่ได้แล้วครับ ต้องกลับมาช่วยฮันจิก่อน ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งเอเลนกันบ้างครับ ล็อตก็กำลังเล่าประวัติศาสตร์ให้ลูกสาวฟังว่าเมื่อ 100 ปีก่อนสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยไททันตนหนึ่งรวมถึงกำแพงทั้ง3ชั้นไททันตนนี้ก็เป็นคนสร้าง หลังจากนั้นราชาไททันตนนี้ก็ได้ลบความทรงจำของคนในกำแพงแล้วก็สืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นในตระกูลเลสจนกระทั่งเมื่อ 8 ปีก่อนฟีด้าก็ได้เข้าทำพิธีสืบทอดพลังไททันโดยการแดกอาของเธอที่เป็นน้องชายของพ่อเข้าไปครับและลอตเลสมันก็ได้บอกว่าในตอนนี้เอเลนก็คือคนที่ขโมยพลังไททันของฟีด้าไปแต่พลังไททันบรรพบุรุษนั้นจะไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ถ้าเกิดว่าผู้ถือครองพลังไม่ได้มีสายเลือดของกษัตริย์นั่นก็หมายถึงเอเลนนั่นแหละครับเคนนี่ที่แอบฟังอยู่เนี่ยก็ถึงกับผิดหวังเลยครับเพราะว่าพี่แกกะว่าจะหักหลังลอตเลสแล้วก็ฉีดยากลายร่างเป็นไททันแล้วก็แดกเอเลนซะเองครับแต่พอเคนนี่มันได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเลือดกษัตริย์ก็ไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้เนี่ยก็เลยหงุดหงิดครับอยากจะเป่าหัวลอตเลสทิ้งซะแต่ว่าเคนนี่มันก็นึกสนุกขึ้นมาครับบอกให้ฮิสทอเรียได้รู้ว่าฟังนะฮิสทอเรียตาแก่นี่น่ะมันไม่ได้รักเธอจริงๆหรอกมันน่ะก็แค่สนใจสายเลือดที่อยู่ในตัวของเธอเท่านั้นเป็นแค่ไอสวะที่บังคับน้องชายและลูกสาวตัวเองให้กลายเป็นไททันเพราะว่ามันไม่อยากจะเป็นไททันเองยังไงล่ะแต่ล็อตเนี่ยก็พยายามจะแก้ตัวว่าเขาเป็นไททันไม่ได้เพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างเคนนี่ก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปครับก็เลยอยากจะสร้างความสนุกสักหน่อยพี่แกเนี่ยก็เดินขึ้นมาเอามีดกรีดหน้าผากเอเลนแล้วก็สั่งให้ฮิสทอเรียเนี่ยกลายร่างเป็นไททันแล้วมาสู้กับเอเลนตัวต่อตัวครับถ้าเกิดว่าใครชนะก็ได้พลังไปแบบนี้ค่อยแฟร์หน่อยพอล็อตเห็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ใจร้อนเลยครับรีบสั่งให้ฮิสทอเรียฉีดยานี้เข้าไปซะลูกจะกลายเป็นไททันที่แข็งแกร่งและทรงพลังพ่อคัดเลือกมาให้แล้วเร็วเข้าก่อนที่เอเลนมันจะกลายร่างเป็นไททันแล้วลูกจะสู้มันยากนะแต่ทว่าเวลาก็ผ่านไปสักพักแล้วเอเลนเนี่ยก็ไม่ใช้พลังไททันสักทีครับฮิสทอเรียเนี่ยก็เลยถามกับเอเลนว่าทำไมล่ะเอเลนทำไมนายถึงยังไม่กลายร่างเป็นไททันล่ะนายกำลังจะโดนฉันกินแล้วนะแต่อยู่ดีๆเอเลนเนี่ยมันก็ร้องไห้ออกมาครับพี่แกเนี่ยรู้สึกผิดแทนพ่อตัวเองที่ดันไปขโมยพลังไททันมาจากฟีด้าถ้าเกิดว่าพ่อฉันไม่ทำแบบนั้นป่านนี้พี่สาวเธอคงใช้พลังไททันบรรพบุรุษกำจัดไททันทุกตัวบนโลกนี้ไปแล้วเอเลนเนี่ยก็คือยอมให้ฮิสทอเรียแดกด้วยความยินดีเลยครับแต่ว่าก่อนที่ฮิสทอเรียจะฉีดยากลายเป็นไททันครับเธอก็ดันนึกขึ้นมาได้ว่าไททันบรรพบุรุษที่มีพลังในการควบคุมไททันเนี่ยทำไมมันผ่านมาตั้ง100 ปีแล้วทำไมถึงยังไม่ขับไล่มันออกไปอีกล่ะล็อตก็ได้อธิบายว่าคนที่ได้รับสืบทอดพลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณปู่น้องชายพ่อหรือว่าฟรีด้าทุกคนล้วนแต่ถูกคำสาปของราชาองค์แรกที่สร้างกำแพงแห่งนี้ครอบงำทำให้ไม่สามารถขับไล่ไททันได้เพราะว่าราชาองค์แรกเชื่อว่านี่คือหนทางสู่สันติภาพอย่างแท้จริงยังไงล่ะแต่ล็อตก็บอกว่าเขาก็รู้แค่นี้ครับถ้าเกิดว่าลูกอยากจะรู้เหตุผลที่แท้จริงลูกก็ต้องสืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษแล้วลูกก็จะเข้าใจเองหลังจากที่ฮิสทอเรียถูกกล่อมอยู่นานครับเธอก็ตั้งท่าเหมือนว่าจะฉีดมันเข้าไปแล้วนะแต่ด้วยคำขอสุดท้ายของยูมิวที่เคยขอให้ฮิสทอเรียหลังจากนี้เนี่ยจงใช้ชีวิตอย่างสง่าผ่าเผยตามที่ใจเธอต้องการพอฮิสทอเรียนึกขึ้นได้ครับเธอก็เลยปัดเข็มฉีดยาทิ้งไปเลยครับแล้วก็ได้เข้าใจว่าลอตเลสเนี่ยมันไม่ได้รักเธอจริงๆหรอกครับเขาก็แค่ต้องการให้เธอเป็นภาชนะของไททันบรรพบุรุษเท่านั้น ล็อตเนี่ยก็โมโหจัดเลยครับจะเข้ามาทำร้ายฮิสทอเรียแต่ก็ถูกน้องจับทุ่มจนกระดูกสันหลังหักดังกรอบจากนั้นฮิสทอเรียก็รีบหยิบกุญแจแล้วก็วิ่งขึ้นมาช่วยปลดล็อกให้เอเลนครับแต่ว่าล็อตเลสก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะเกียกตะกายไปเลียของเหลวที่แตกออกมาจากเข็มฉีดยา กลายเป็นว่าในตอนนี้ล็อตเลสดันได้รับพลังไททันไปแทนครับแล้วก็เป็นไททันแบบว่าโคตรใหญ่เลยนะทางด้านรีวายในตอนนี้ก็โดนลูกน้องของเคนนี่บล็อกทางเข้าเอาไว้ครับแต่ด้วยแรงสั่นสะเทือนจากการกลายร่างเป็นไททันของล็อตเลสมันก็เลยทำให้เส้นทางลัดถูกเปิดออกพวกรีวายเนี่ยก็เลยตามมาจนถึงตัวของเอเลนจนได้แล้วครับแล้วก็ได้ช่วยกันไขกุญแจคนละไม้คนละมือครับเพราะว่าแม่งล็อกหลายชั้นซะเหลือเกินนะและเราก็จะได้เห็นว่าไททันของล็อตเลสเนี่ยมันมีขนาดโคตรใหญ่ครับใหญ่ยิ่งกว่าไททันมหึมาของเบลทูสอีกครับและด้วยขนาดที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยในตอนนี้ถ้ำมันก็กำลังจะถล่มลงมาทับพวกของเอเลนแล้วครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะแต่เอเลนเนี่ยแม่งก็ดันนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าเกิดว่าแปลงร่างเป็นไททันตอนนี้ครับหินมันก็เยอะเกินไปนะยังไงมันก็ต้านไม่ไหวแน่นอนครับพี่แกเนี่ยก็เลยงองแงเป็นเด็กเลยนะจนเพื่อนๆแล้วก็หัวหน้ารีวายต้องพูดปลุกใจให้เอเลนเนี่ยมันฮึดกลับมาสู้อีกครั้งครับแต่ว่าในจังหวะนั้นเองครับสายตาของเอเลนเนี่ยมันก็ดันไปเห็นขวดยาที่หล่นออกมาจากกระเป๋าของลอตเลสและข้างขวดมันก็เขียนคำว่าเกราะเอเลนในตอนนี้ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วครับโอกาสสุดท้ายแล้วรีบหยิบขวดนั้นมากินแล้วก็วิ่งไปแปลงร่างเป็นไททัน ในที่สุดครับเอเลนก็สามารถใช้พลังสร้างผลึกแข็งของไททันได้สำเร็จแล้วนะและก่อนที่ถ้ำมันจะถล่มลงมาทับเนี่ยหัวหน้ารีไวก็สั่งให้ทุกคนเข้าไปหลบที่ใต้ตัวของเอเลนในเวลาเดียวกันครับลูกน้องของเคนนี่เนี่ยก็ไม่มีใครรอดเลยนะถูกหินถล่มลงมาทับกันหมดเลยครับรวมถึงเคนนี่ด้วยเช่นกันส่วนทางด้านอาร์มินกับโมบิดเนี่ยก็หิ้วปีกฮันจิหนีออกมาได้ทันเวลาก่อนที่พื้นมันจะถล่มครับและเมื่อทั้ง3คนหันกลับไปมองก็ได้เห็นว่าไททันตัวนั้นเนี่ยมันมีขนาดร่างกายโคตรใหญ่ครับจากข้อมูลเนี่ยไททันลอตเลสมีขนาดสูงถึง120 เมตรเลยนะสูงยิ่งกว่าไททันมหึมาถึง2เท่าตัดภาพกลับมาที่พวกของเอเลนกันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รอดชีวิตกันมาได้แบบว่าฉิวเฉียดเลยนะถือว่าโชคดีที่เอเลนสามารถใช้พลังได้สำเร็จทันเวลานะครับและก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในตอนนี้เอเลนเนี่ยสามารถสร้างผลึกแข็งได้แล้วนะซึ่งเอเลนเนี่ยคิดว่าที่ตัวเองสามารถใช้พลังนั้นได้ก็เพราะว่ากินยาขวดนั้นของลอตเลสเข้าไปครับและที่สำคัญครับหลังจากที่เอเลนสร้างผลึกแข็งได้แล้วเนี่ยพอออกมาจากตัวไททันครับผลึกแข็งมันก็ไม่ละลายหายไปนะนั่นก็แปลว่าพลังนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้อุดกำแพงมาเรียได้จริงๆจากนั้นรีไวก็สั่งให้ทุกคนรีบตามไอไททันยักษ์ตัวนั้นไปแล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จระหว่างทางก็ได้มาเจอกับหัวหน้าหน่วยเออร์วินรีไวเนี่ยก็รายงานให้เออร์วินได้รู้ว่าตอนนี้คนที่บาดเจ็บมีแค่ฮันจิส่วนไททันตัวนั้นมันก็คือลอตเลสเมื่อได้รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเออร์วินเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนถอยทัพกลับไปที่กำแพงชีนาเขตออวูดเพราะว่าไททันลอตเลสมันดูเหมือนกำลังจะตรงไปทางนั้นครับ ระหว่างที่กำลังเดินทางฮิสทอเรียก็ได้เล่าให้ทุกคนฟังเรื่องเกี่ยวกับไททันบรรพบุรุษทั้งหมดเลยนะตามที่ได้รู้มาจากลอตเลสแล้วก็เรื่องในอดีตที่พ่อของเอเลนเป็นคนไปฆ่าล้างตระกูลเลสด้วยนะครับซึ่งตอนแรกฮิสทอเรียก็โกรธพ่อเอเลนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอเชื่อว่าสิ่งที่พ่อเอเลนทำลงไปแบบนั้นมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่นอนและฮิสทอเรียเนี่ยก็คิดว่าตระกูลเลสครองพลังไททันบรรพบุรุษมายาวนานมากแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขคำสาปราชากำแพงองค์ที่1ไปได้และตอนนี้พลังมันก็ไปอยู่ในมือของคนนอกตระกูลอย่างเอเลนก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ทำให้มนุษยชาติได้รับการปลดปล่อยจากไททันก็ได้และอยู่ดีๆเอเลนก็ flashback คำพูดของพ่อขึ้นมาว่าถ้าลูกอยากจะช่วยอาร์มินมิกาสะและก็ทุกคนได้แล้วก็ลูกต้องควบคุมพลังนี้ให้ได้ และมิคาสะก็พูดเสริมขึ้นมาว่าต่อให้ไม่มีสายเลือดของตระกูลเลสแต่ก็ต้องมีทางช่วยเหลือมวลมนุษย์แน่นอนเพราะงั้นพ่อถึงได้ทิ้งกุญแจชั้นใต้ดินไว้ให้เอเลนยังไงล่ะซึ่งความลับทุกอย่างเนี่ยมันก็ถูกซ่อนอยู่ที่ชั้นใต้ดินของบ้านเอเลนนั่นแหละครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องมาจัดการกับไอไททันลอตเลสกันก่อนและเมื่อกลับมาถึงเขตออวุดครับรีไวก็ได้บอกกับฮิสทอเรียว่าหลังจากที่การต่อสู้นี้จบลงเนี่ยเธอจะต้องขึ้นครองราชย์เป็นราชินีครับซึ่งฮิสทอเรียเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแต่ว่าเธอมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งคือเธอเนี่ยจะขอเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้แล้วก็ตัดสินโชคชะตาด้วยตัวเองจากนั้นก็ได้มีคนมารายงานเออร์วินว่าไททันลอตเลสกำลังมุ่งตรงมาที่เขตออวุดแล้วก็น่าจะมาถึงที่นี่ก่อนรุ่งสางแน่นอนหน่วยรักษาการก็ถามกับเออร์วินว่าเราจะอพยพผู้คนในเมืองได้ทันเวลาไหมแต่เออร์วินเนี่ยก็ตอบว่า
避難はさせません。何？
ซึ่งคำตอบของเออร์วินเนี่ยคือเขาจะไม่อพยพประชาชนไปไหนเลยครับให้อยู่ที่เขตออวุดตามเดิมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเออร์วินเนี่ยเขามีแผนการไม้เด็ดอะไรซ่อนอยู่นะครับก็ขอตัดจบ EP ที่ 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูตอนต่อไปไวๆนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างกันมาเยอะๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าอ่านคอมเมนต์แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีเนี่ยผมจะรีบทำตอนต่อไปออกมาให้ไวที่สุดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บายจ้ะ